ผ่านมาน้องก็ยังคิดถึง น้องยังนึกอยากเป็นแฟนอ้าย มาที่ทั้งยาวทั้งใหญ่ เฮ็ดให้หัวใจน้องมันเต้น ที่น้องฮักอยู่ เป็นผัวผู้ใด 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 มาถืกใจคักแท้ ได้บ่ทำได้บ่ หัวใจบ่ได้อ้ายคือรอแท้นอ ทำใจบ่ได้ยามอยู่ใกล้คนหล่อ จักเป็นผัวไผนอ สิได้บ่ จากพี่น้องจ้า
ละขอส่งเสียงสำเนียงอ่อน ผมอาทิตย์มาวอน ยานซุ่มเจ้าน่ะลืมลายเนรันอ่อน ไล่รอยยิ้มแฟนทั้งหลาย ผมได้แสนปลาบปลื้มยังจำได้แม่นบ่ โอ้ย บอกอีกเทื่อเด้อน้องอ้าย บ่ฮักทิ้งไปทางใด ละขออยู่ในวงการร้องกล่อมแฟนทุกวันมือ ละคือสัมพันธ์ยังฝังแน่น หากวันนี้แฟนแฟน พวกพี่น้องบ่เปิดนาย ละมีที่กันว่าหญิงชาย ขอขอบคุณเด้ออีกครั้งยังจำได้ แม่นบ่ลืม โอ้ยเด้น้อ โอ้ยละนา จักขินคือนับขาเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ มีมเหสีเคียงข้างคอยตุ้มให้นคร เดี๋ยวนี้เกิดเรื่องฮ้อนมีหูใหญ่มาคอยจับ มากินคนในเมืองอยู่สุวรรณสิบเกียรบ่เฮ็ดหยังคงเบิดแท้บ่เหลือแนวสิสืบต่อ น้องพี่เอ๋ย
เพคะเสด็จพี่
พี่คิดว่าเสี่ยวน้อยๆปทุมราขอเสียงกล่อม น้องมีความคิดเห็นเป็นประการใดล่ะ
เสด็จพี่เพคะ บ้านเมืองเฮาทุกมื้อนี่มันบ่คือ
ปลดล็อกเด้อ ปลดล็อก
และสั่นละสาย
ปลดล็อก
สิ่งที่หม่อมฉันเป็นห่วง
อีหล่า เฟซอีหล่าอีหยังอะ เฟซอีหล่าไหม
สิเป็นไปได้ดีจังได๋เพคะพระองค์
คนไหนเป็นเด็ก
น้องพี่
หนูไม่ใช่เด็กแล้วนะ ถ้าหนูสักลายเต็มตัวขนาดนี้ หนูไม่ใช่เด็กแล้ว จริงๆ
เชิญพระองค์ตรัสสั่งได้เลยพระเจ้าค่ะ
ปทุมมาจงฟังให้ดีลูกหลาน เดี๋ยวนี้บ้านเมืองของเฮาบ่คือเก่าบ่คือหลัง เกิดโกลาหลอย่างใหญ่หลวง มีหงส์ใหญ่มาจับกินชาวเวียงชาววังใกล้สิหมดแล้ว พ่อก็เลยคิดว่าสิเอาลูกสาวของพ่อนี่เข้าไปเป็นนางกอง ลูกมีความคิดเห็นเป็นประการใดลูกหลาน
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ ปทุมมาบ่ไปได้บ่เพคะ
อ้าว เป็นหยังล่ะลูก
ปทุมมาขออยู่นำเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้บ่เพคะ
ปทุมมาจงฟังให้ดีลูกหลาน ลูกสิบ่อยู่นำพ่อนำแม่บ่ได้ ถ้าคือลูกบ่อยู่น้ำพ่อน้ำแม่ข้าเทียเกิดบ่มีผู้ใดหลอดจากคนไผสิมาสืบหน่อแทนแนวแทนบ้านแทนเมืองลูกหลาไปอยู่ในกล่องข้าเทียบุญมาวาสนาสงมีคนมาพันพอลูกยังจะได้สืบบ้านแทนเมืองต่อไปไปอยู่ในกล่องเสนอลูกหลาเนาะ
เสด็จพ่อเพคะหม่อมฉันบ่ไปได้บ่เพคะ
น้องพี่เอ๋ย
เพคะพระองค์
หมอลูกสาวมาถอยพี่ในเร็ว
ปทุมมา บ่ไปบ่ได้ดอกลูกหลาน เพราะบ้านเมืองของเฮาทุกมื้อนี้ มันละสันละสาย น่ากลัวขึ้นทุกวันทุกวัน ประชาราลาจะล้มตายกันละนี่ละนาง น้ำก็สิเกิดท่วมฟ้าปลาก็สิกินดาว ถึงสว่าคิดเห็นประชาชนบ้านเมืองก็ลูกหลานเนาะ เขาไปอยู่ในกล่องเพื่อความปลอดภัยของลูก เราลูกหลานเนาะเห็นแก่พ่อแก่แม่นะลูก ถ้าเป็นความประสงค์ของเสด็จพ่อเสด็จแม่ ปทุมมากับบ่ขาดพระทัยเพคะ เสด็จพี่ ลูกยอมทำตามเลยเพคะพระองค์
ดีลูกหลาน สนมเสนาอามาตย์ทั้งหลาย
ครับ
หลังจากนี้ไปพวกเจ้าไปเตรียมสิ่งเตรียมของเตรียมสัมภาระลงทางให้เรียบร้อย
พร้อม
คือว่าเขาไปใส่ในกล่องเข้าใจบ่ เสียงผู้ใด
โอ้ทหารมาจากนาดาน
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ตอนนี้เสนาอำมาตย์ทหารถือคุกไงจับกิมบัดแล้วพระเจ้าค่ะถ้าขืนสักชาตายแท้กันเบิดละพระองค์
โอ้
น้องพี่
ไปแล้ว เป็นบ่แม่นหูกัน
เสนาอามาตย์ทั้งหลาย
ครับ
รีบเอาสาวมาไปในกล่องเดี๋ยวนี้เร็ว
ไปเอาค่ะ
พากันรีบให้เดี๋ยวนี้
ไปพวกเราเตรียมตัวหลบภัยกันเถอะ
ไปเถอะเพคะเสด็จพี่เดี๋ยวบ่ทันการเพคะ
พนองป้า
หุ่งจังไหนไปอีแห้งแห้งมากเลยโอ้ยตายแล้ว
อีแหง
อีแห้ง
อีแหงโหมันนี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงฝากอีกหนึ่งเพลงหนุ่มไว้ในความรักความเมตตา
ฮัก เจ้าเด้อผู้สาวของอายคนเดียวในใจ ที่ยังเป็นเจ้า เสมอ ทั้ง หัวใจมอบไว้เพียงเธอคนนี้ที่ใจอยากเจอคิดพอเสมอ เด้อผู้สาวอาย ละคนที่มีความหมาย ก็แม่นเธอ ละเด้อ น้อง
ฝากไว้ในความรักความเมตตาอีกหนึ่งเพลงหนุ่มนี่คือเพลงหนุ่มนัทสุรศักดิ์
นักสุรศักดิ์สวัสดีพี่น้องครับ หากเด้อผู้สาวอายเอาความหักมากมายมากองให้เธอทั้งใจ ได้ยินไหมว่าทั้งหัวใจ ทุกห้อง ให้เธอครอบครองคนนี้ที่ใจอายแท้ ความจริงแท้บ่มีคำตัวมามัวพ่อหน่อยความจริงแท้บ่มีคำตัวมามัวบ่อ้อยสำนวนหิ่งอ้อยละคำบ่ต่อกันฮักเจ้านั้นหลายกว่าผู้ผาพมกันมาบ่เกิงใจของอายไม่แต่ซ้อนละเป็นก่อนเบาต่อยิ้มได้บ่ละยิ้มให้ได้บ่ยิ้มให้แน่ละยิ้มให้อายแน่คนใจฮักแท้ บ่ไม้มางบัดหางลา เมื่อไกลสายตาสัญญาว่าไม่ลายใจ ปากหวานมันคงทั้งใจ ไม่มีใครทำอายใจไหว หวั่นเชื่อใจให้กันเธอนั้นที่อายหักแท้ แพงเอ้ยเจ้าละคือผู้สาวคนที่ไอห่วงแพงเอ้ยเจ้าละคือผู้สาวคนที่ไอห่วงหมายความเป็นเจ้าละคำเว้าว่าจริงอยู่อิงติงจอดคักทั้งใจในความหมายจังหันมาเว้ายามเห็นเจ้ามันใจเอาทุกอย่างงานหนักไปบางก็หายจอยบัดพบเธอ หัวใจเพื่อเธอหักเด้อผู้สาวของอายคนเป็นแรงใจส่งรอยยิ้มได้ เสมอคำจากใจว่าคิดฮอดเด้อคนนั้นคือเธอใช่แล้วที่อายไม่ปองกอดน้องห่างสายตาไม่ปล่อยรอยยิ้มอ่อยๆแนบมาลายบ่เหลือหักเสมอย่านเธอบ่เสือบ่ตัวจากเธอให้เสือใจอายเด้อนะ บ่จางบ่วางใจไว้บ่หายบ่มางให้มนหัวใจละมันเป็นว่าบุญเห็นกันละมันเป็นว่าบุญว่าบุญได้ว่าบุญว่าบุญหัวใจหล่นหักแท้เธอเด้อนางเด้อกี่ว่าเสมอคือเจ้าเด้อนางเด้อกี่ว่าเสมอคือเจ้า หักเด้อผู้สาว ในใจ อายเออ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ